เป็นสัปดาห์ที่สองทีมยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดกันทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังสุดๆนะครับเมื่อทั้งคู่ตกเป็นฝ่ายปราชัยต่อคู่แข่งโดยมีผู้เล่นติดเข้ามารวมกันในทีมยอดแย่ถึงเก้ารายส่วนจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับคลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบเอ็ด จัดมาให้ชมกันในระบบ สี่ สาม สาม ล่ะครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับสัปดาห์นี้เป็นอลิสซงเบเกอร์จากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผิดพลาดจังหวะตัดบอลจนเป็นเหตุให้ทีมเสียประตูแรกตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับส่วนประตูที่สองน่าจะป้องกันได้ดีกว่านี้ขณะเดียวกันการป้องกันลูกเตะมุมก็ย่ำแย่จนนำไปสู่การโดนยิงประตูที่สามล่ะครับ มาดูผู้เล่นแผงหลังสี่คนกันบ้างครับคนแรกเป็นแอนดรูว์ โรเบร์ตสันจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับไม่ใช่แค่เกมรุกที่หายไปแต่เรื่องเกมรับยังทำได้ไม่เข้าตาครับส่วนเรื่องการประสานงานกับซาดิโอมาเน่ถือว่าเป็นศูนย์ในเกมเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ ผลต่อมาเป็นเอริกไบจี้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสกัดบอลเข้าประตูตัวเองตั้งแต่ไกโฮก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเพื่อให้ทีมเปลี่ยนมาเล่นระบบหลังสี่แหละครับ อีกคนยังมาจากแมนยูนะครับคือวิกตอร์ลินเดเลฟเกือบมีชื่อเป็นเพื่อนไบจี้ในการทำเข้าประตูตัวเองนะครับแต่โดยภาพรวมยังถือว่าไม่ดีพอที่จะรอดพ้นจากการติดทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์นี้ไปได้แหละครับผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายเป็นลูคชอครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชะล่าใจเกินเหตุนะครับปล่อยให้เบร์นาโดซิลวาสอดยิงมุมแคบจนต้องมองหน้าเลิ่กลั่กกับดาบิดเดเคอาครับ มาดูผู้เล่นกองกลางสามคนครับคนแรกคือเฟร็ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นของผู้เล่นดีกรีทีมชาติบราซิลรายนี้ในยามที่ลงเล่นในเกมลีกภายใต้สีเสื้อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกคนคือบรูโน่แฟร์นันด์สจากแมนยูเช่นเดิมครับเสียบอลหลายหนนะครับไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ไม่มีบทบาทต่อเกมรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยเรียกได้ว่า drop ไปเลยในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ ส่วนผู้เล่นกองกลางสุดท้ายเป็นอเล็กซ์ ออกเลตชัมเบอร์เลนจากหงแดงลิเวอร์พูลครับไม่มีจังหวะสร้างสรรค์เกมนะครับขาดพลังในการเล่นเกมบุกไม่ดุดันเหมือนตอนที่เล่นแมตช์ปะทะแอตเลติโกมาดริดผลงานโดยรวมกลับคืนฟอร์มที่เดอะคอปเห็นเป็นประจำล่ะครับสามผู้เล่นยอดแย่กองหน้าประจำสัปดาห์นี้ครับคนแรกเป็นดิเอโก้โชต้าจากหงแดงลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสโขกสองครั้งแต่พลาดเป้าไปทั้งสองครั้งเอาชนะแนวรับของเวสต์แฮมไม่ได้เลยขนาดดิวอกโอริกี้ลงมาเล่นแป๊บเดียวยังสามารถทำงานได้ดีกว่าเจ้าตัวนะครับ อีกคนคือปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับไม่ใช่วันที่ดีนักสำหรับกองหน้ากัปตันทีมอาร์เซนอลทั้งยิงจุดโทษไม่เข้าและก็จิ้มบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูแต่ว่าถูกจับล้ำหน้านะครับทำให้เดอะกันเนอร์สไม่ได้ประตูปิดกล่องแต่สุดท้ายก็สามารถเชือดวัตฟอร์ดเก็บสามแต้มไปได้แหละครับและผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายครับซนฮึงมินจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นเกมที่แข้งเกาหลีใต้เงียบมากๆนะครับและก็ต้องรับมือกับแรงกดดันที่เคยทำอังเดรโกเมสบาดเจ็บหนักที่กูดิสันพาร์คแหละครับอาจจะเป็นภาพหลอนตาทำให้เจ้าตัวเล่นไม่ออกในเกมนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดแย่ประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวีคที่ สิบเอ็ด คอบอลทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่อง Sir'Paak เช่นเดิม